สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill ครับ รายการในตอนนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าผมมาอยู่ที่สยาม Discovery แต่ตอนนี้ก็คืออยู่ตรงทางเชื่อมระหว่างสยามเซ็นเตอร์กับสยาม Discovery นะฮะวันนี้มาเนี่ยนะครับเราไม่ได้พามาเดินห้างครับ เรามาดูร้านพิเศษหนึ่งร้านนะฮะจะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ พยายามมองหาร้านอยู่นะครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยนะฮะอยู่ใกล้ๆกับทางเชื่อมระหว่างสยามเซ็นเตอร์กับสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าให้ มองหา บันไดเลื่อนนะครับ ก็เจอบันไดเลื่อนแล้วครับ เดี๋ยวไปตามหาร้านกันต่อครับผม เจอแล้วครับนี่เลยฮะ ร้าน DJI นะครับเป็นร้านที่ขายอุปกรณ์ของ DJI นะฮะจริงๆ ชื่อร้านเนี่ยก็คือPhantom Thailand นะครับแล้วก็ในร้านเนี่ยนะครับก็จะมีอุปกรณ์ DJI ทั้งหมดนะฮะแน่นอนถ้าพูดถึง DJI เนี่ยนะครับหลายคนคงนึกถึงตัวโดรน แต่วันนี้เราจะมาอธิบายกันว่าโดรนของ DJI มีอะไรกันบ้าง แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ DJI นอกจากโดรนแล้วมีอะไรที่น่าสนใจกันอีกครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะเข้าไปในร้านกันเลยครับ สวัสดีครับพี่กิตสวัสดีครับฮะครับผมแนะนำตัวกันนิดนึงครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมก็กริดเปลี่ยนแพนะครับ เป็น Store Manager อยู่ที่ร้าน DJI by Phantom Thailand นะครับ
ครับผมฮะ
ที่สยาม Discovery ชั้นสองนะ
หาไม่ยากนะฮะเมื่อกี้เนี่ยเดินเข้ามาก็มาจากทางเชื่อม
หาไม่ยากครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็หาบันไดเลื่อนให้เจอ เพราะว่าร้านอยู่หน้าบันไดเลื่อนเลย
อยู่หน้าบันไดเลื่อนเลยครับ หาง่ายครับผม
นะฮะ ครับผมหาง่ายแล้วก็เห็นในร้านเนี่ยสวยงามมากมาย เดี๋ยวให้พี่กิตแนะนำดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะว่าถ้าพูดถึง DJI เนี่ยแน่นอนเรื่องโดรนมาก่อนแน่นอน
อ่าเรื่องโดรนมาอันดับหนึ่งงั้นเราพาไปดูเรื่องโดรนกันก่อน
ตรงนี้เนี่ยเห็นโดรนเยอะมากมันคือรุ่นอะไรยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นซีรีส์ที่โด่งดังมากเมื่อปีที่แล้วก็จะเป็นซีรีส์ของ Phantom สาม นะซึ่ง
ครับผม
Phantom สาม เนี่ยตอนนี้มีแตกลายมาทั้งหมด สี่ รุ่น ก็คือจะมีตั้งแต่อ่า Phantom สาม Standard
ครับ
สี่ เค Advanced แล้วก็ Professional อ่ะ
เป็นตัวเริ่มต้นอ่าแอบเห็นอยู่ตรงนี้นะตัวนี้ Standard นะครับฮะ
ตัวนี้นะครับ Standard ก็เริ่มต้นที่
ยก แอบยกให้ดูครับผม
สองหมื่นสองร้อย นะครับ
นะฮะโอ้ถูกมากเลยสองหมื่น
ถูกมาก ใช่
คือ หลายๆคนจะบอกว่าโดรน DJI เนี่ยต้องแพง
ต้องแพงใช่ไหม
ต้องมีแบบประเภทครึ่งแสนถึงจะซื้อได้
ตอนนี้ไม่จำเป็นแล้วครับมีหยิบกำเงินมาสองหมื่นเนี่ยสามารถมีโดรนเข้าไปใช้งานได้
ตอนนี้ไม่จำเป็นนะตัวนี้นี่ สองหมื่นกว่าบาท นะฮะ
ก็ไม่ได้ลดทอนลงไปครับเริ่มต้นเนี่ยกล้องเนี่ยไม่ใช่ที่
ครับผม
Full เอช ดี แล้ว ตอนนี้เริ่มเริ่มต้นกล้องที่
อืม
สองจุดเจ็ด เค
ก็เรียกว่าครึ่งหนึ่งของ โฟร์ เค ละนะฮะสูงกว่า
ใช่แล้วครับ
Full High Def ปกติด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับ
ครับ
ซึ่งแต่ละรุ่นมันก็จะมีเรื่องที่แตกต่างกันก็คือเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องระยะทางที่ใช้ในการบินได้นะครับ
อืม ครับผม
เรื่องกล้อง
อืม ครับ
ที่จะแตกต่างกัน แล้วก็เรื่องระบบส่งภาพที่แตกต่างกัน
อืม ครับผม ฮะ
ทำให้แต่ละรุ่นเนี่ยมีราคาแตกต่างกัน
แต่เรียกว่าถ้าอยากเริ่มต้นกับโดรน
ครับผม
นะฮะสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทมีเริ่มต้นได้
ก็เริ่มขึ้นมาได้แล้วนะฮะ แล้วแต่ละตัวเนี่ยนะครับ อย่างเห็นตรงนี้มี Standard นะฮะ
ครับผม
มีตัว Professional มี Advanced
ครับ
นะครับ แล้วก็มีตัว
สี่ เค
โฟร์ เค นะฮะแต่ตัวตรงนี้เนี่ยถ้าจะเริ่มต้นเนี่ยพี่กิตแนะนำยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ โอเค ก็เริ่มต้นเนี่ยเราคงจะต้องมาดูกันก่อนว่า
ครับ
เราเอาไปใช้งานอะไร แล้วเราต้องการ coverage area เนี่ยแค่ไหนนะครับ
อืมฮะ
ตัว standard กับตัว สี่ เค
ครับ
ลักษณะคล้ายๆกันเลยต่างกันที่กล้องนะครับระยะทางในการบินเท่ากันก็คือประมาณ
อืม ครับผม
หนึ่ง กิโล แต่ระยะ
โอ้บินได้เป็นกิโลเลย
ใช่ครับ
นะฮะ
แต่ระยะส่งภาพอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับแล้วเราก็จะใช้กันจริงๆ
ครับผม
แล้ววัดกันที่ระยะส่งภาพ เพราะว่าเวลาไกลเราอยากอยากดูภาพว่าตอนนี้เราบินไปถึงไหนแล้วนะครับมุมกล้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับผม
แล้วก็ดูที่ประมาณ
อือฮึ
ห้าร้อย เมตรสองตัวนี้ก็แตกต่างกันตรงที่ว่ากล้องอ่า
นะฮะ
สองจุดเจ็ด เค
ครับ
กับ สี่ เค กับส่วนส่วนไอตัว Phantom สาม สี่ เค เนี่ยมันจะมีเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึง คือเรื่องระบบการบินในร่ม
ครับผม
บินในร่มเนี่ยมันต้องใช้ตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นโซน่า
ก็คือมี sonar sensor เพราะว่าอธิบายนิดหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็คือปกติเนี่ยเวลาโดรนจะบินเนี่ยเราจะใช้ จี พี เอส
ใช่ครับถูกต้อง
นะฮะเพื่อให้โดรนรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนแล้วสามารถกลับมาบ้านได้ถูก
ครับผมใช่ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าอยู่ในร่มอยู่ในตึกเนี่ยเวลาที่เราบินเนี่ย จี พี เอส มันไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีระบบที่เป็นโซน่าแบบนี้
ใช่ครับ
การควบคุมมันจะค่อนข้างที่จะยาก
ก็จะยากนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถรู้ได้ว่า
นะฮะ
position มันอยู่ตรงไหน
แต่ตอนนี้ก็มีโซน่ามาให้นะครับ
ใช่ก็มีโซน่ามาให้ เรียกว่าระบบ Vision Positioning System ใช้ทำงานร่วมกับโซน่ากับกล้อง
ครับ อืม
รวมกัน
ครับแอบเห็นนะฮะ
ครับ
คือ Phantom สาม โฟร์ เค พอบอกว่าเป็น โฟร์ เค เนี่ยหลายๆคนจะคิดว่า เฮ้ย มันต้องแพงแน่เลย
ใช่ครับเนี่ยครับ
นะฮะ
เริ่ม สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว Phantom สาม โฟร์ เค ถือว่าคุ้มค่ามาก โอเค ตรงนี้เนี่ยคือ Phantom สาม แต่เห็นตอนนี้เนี่ยมีรุ่นใหม่
ครับผม โอ้แน่นอนครับตอนนี้นี่เป็นที่แบบว่าอ่าต้องการกันมาก
นะครับเป็น
เรียกว่าเป็น
ใช่เรียกว่าเป็น Top of the Town แหละนะฮะคือถ้าคนเล่นโดรนแล้วไม่ได้ยินข่าวหรือไม่สนใจเจ้าตัวนี้เนี่ย
เป็น talk of the town เลยครับ
ถือว่าผิดปกติละ
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า
ครับ ครับผม
อีกซีรีส์หนึ่งเป็นอะไร
โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งเรียกว่าเป็นรุ่นใหม่ดีกว่า
ใช่ครับ
นะฮะเพื่อจะเข้าใจง่ายๆนะครับ ก็จะเป็น Phantom โฟร์
Phantom โฟร์ ครับใช่ครับ
ครับผมนะฮะ ตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าตัว สาม ยังไงครับ
อ๋อแน่นอนเลยที่เราจะเห็นได้ง่ายๆสุดก็คือว่าตอนนี้มันมีเซ็นเซอร์หน้า
ครับผม
เพื่อกันชนได้นะครับหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราบินเนี่ยถ้าเราไม่ระมัดระวังครับเราอาจจะบินชนกำแพงชนตึกได้นะครับเผลอคุมไม่ทัน
ครับ อ่าอาจจะเผลอคุมไม่ทัน
แต่นี่คือเพิ่มมาให้คือมีเซ็นเซอร์ข้างหน้า
นะฮะ
เป็นระบบกล้องเนี่ยสามารถ detect วัตถุด้านหน้าได้นะครับซึ่งมันจะบอกเราเลยว่าเราบินเข้าใกล้วัตถุระยะกี่เมตรแล้วแล้วพอไปถึงที่
ครับก็ อ่าฮะ ครับผม
สอง เมตรปุ๊บ มันจะไม่ยอมให้เราบินเข้าไปกว่านี้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้มันสามารถที่จะแบบป้องกันในการชนได้
ครับคือแอบกระซิบอะนะฮะ ว่าเคยทดลองเจ้าตัว Phantom โฟร์ เนี่ย คนยืนอยู่ข้างหน้าแล้วเราพยายามบังคับให้มันชนเนี่ย
ใช่
มันยังไม่ไปเลย คือเราดัน stick เข้าไปสุดแล้ว มันก็ไม่ไปนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นระบบความปลอดภัย
ใช่ครับที่
นะครับ
DJI เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าเขาเล็งเห็นว่าแบบทำยังทำโดรนยังไงให้มัน
ครับผม
safety มากขึ้น
ให้มันปลอดภัยมากที่สุดนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเห็นมีระบบ follow me ด้วย
ใช่ครับ ต้องต้องเรียกว่า
นะครับ
Follow Me เนี่ย จริงๆ มีตั้งแต่ตัว Phantom สาม แล้ว Follow Me แบบเราต้องถือตัวรีโมทไปด้วย
อ๋อครับผมก็คือเขาจะตามรีโมท
ใช่ครับแต่เนี้ย
อ่า
ระบบอีกระบบหนึ่งชื่อว่า Visual Tracking เราจะใช้เซ็นเซอร์ข้างหน้าเนี่ยที่เป็นกล้องเนี่ยคอย
ครับผม
track วัตถุ แล้วให้บินตามวัตถุนั้นไปได้
อือฮึ ก็คือเขาตรวจจับวัตถุได้ รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ใช่ครับ ว่ารู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็บินบินตามไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องจำเป็นต้องถือถือถือรีโมทแล้วให้ตามไป
ครับผม อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ถือเหมือนกับ
ครับ
Drone ชนิดอื่นที่แบบว่าต้องติดอุปกรณ์เสริมไปกับ
อืมเพื่อให้เขาตามเจ้าอุปกรณ์ตัวนั้น
ไปไปกับคนเพื่อให้ตามอยู่ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็คือเราตัวเปล่าๆเลย
ใช่ครับถูกต้อง
นะครับฮะ ซึ่งก็จะสะดวกมากขึ้นนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย หลายๆคนจะสงสัยครับพี่กิตว่าโดรนเนี่ยบินยากง่ายมากน้อยแค่ไหน
ต้องบอกได้เลยครับว่า
คืออย่างบางคนสนใจอยากลองเล่นแต่แบบประเภทเห็นหน้าตาแล้วก็เริ่มกลัวว่าแบบบินแล้วจะพังไหมหรือว่ามันจะตกไหม
จริงๆแล้วเนี่ยตัวโดรนเนี่ยคือพัฒนามาแบบ ช่วงนี้ก็แบบประมาณสักสามปีละซึ่ง
ครับผม
ตอนนี้เนี่ยคือ
นะก็อันนี้ generation ที่สี่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งระบบที่ใส่มาเนี่ยคือแบบสร้างความปลอดภัยได้มากคือโดรนเนี่ยสามารถบินได้อยู่นิ่งๆ โดยที่เราสามารถปล่อยตัวรีโมทคอนโทรลแล้วมันสามารถ
ครับผม
hover ตัวเองอยู่นิ่งๆได้
ก็คือถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ปล่อยมือไว้มันก็ลอยของมันอยู่อย่างนั้น
ปล่อยมือเฉยๆก็ลอยของมันอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะไป
นะฮะ
concentrate เรื่องการถ่ายภาพ concentrate เรื่องการเรื่องการบังคับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้คนเดียวถ่ายภาพได้ด้วย
ตัวโดรน ใช้คนเดียวถ่ายภาพได้ด้วย
ควบคุมตัวโดรนได้ด้วย
ควบคุมตัวโดรนได้ด้วย
อืมนะฮะก็เรียกว่าการใช้งานไม่ยาก
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ยากครับซึ่งพูดง่ายๆคือถ้าใครอยากลองเนี่ยสามารถมาลองที่ช็อปได้เลยครับใช้งานเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ training ให้
นะครับ ครับผมนะฮะก็มีมีพื้นที่ training ให้นะฮะ
ใช่ครับ
คือถ้าใครอยากลองเริ่มกับโดรนนะครับแล้วนึกอะไรไม่ออกเนี่ยนะฮะที่ DJI by Phantom Thailand นะครับมาได้เลยครับมาลองเล่นตัวเป็นๆของจริงๆนะฮะมาลองบินดูให้รู้ว่า
ครับผม มาลองบินให้รู้ว่า
feeling เป็นยังไง
ใช่
นะครับโอเค นอกจากตัว Phantom สี่นะฮะที่ตัวนี้นี่สุดฮอตต้องเรียกว่าสุดฮอตจริงๆนะครับผมเห็นแอบเห็นมีตัวใหญ่อยู่ด้วย
ใช่ครับ ได้ครับ
ตอนนี้เราก็มาดูตัวใหญ่กันบ้างนะฮะตัวนี้นี่เป็นตัว
ได้ครับ Inspire วันครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันสองแล้วครับที่
ครับ ครับผม
พัฒนามาจากรุ่นแรกนะครับ
ฮะ
หลักๆของมันก็คือตัว Inspire วันเนี่ยกล้องมันสามารถหมุนได้
ครับ
สามร้อยหกสิบ องศา
เพราะว่าถ้าเป็นตัว
Phantom
Phantom มันจะติดขา
นะครับ ใช่ครับซึ่งตัว Phantom เนี่ยคือมันจะ
นะฮะมันจะติดขา ครับ
ทิ้วกล้องขึ้นลงได้อย่างเดียวนะเกิดเป็น Inspire วันเนี่ย
ครับ
คือกล้องมันจะหมุนได้เลยครับเนี่ยครับ เวลาเราถ่ายนะครับ ตัวเครื่องของ Inspire วันนะครับตอนตอนยกขึ้นไปเนี่ยขามันสามารถยกได้นะครับ
ครับ ก็คือกางเก็บขึ้นมา
การเก็บขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถหมุนกล้องได้
ครับ
สามร้อยหกสิบ องศา
อืมนะฮะก็คือจะไม่ติดขาข้างล่างละนะฮะจะไม่ติดขาข้างล่าง
ใช่ครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันสามารถบังคับได้สองคนด้วย
ครับ
คนหนึ่งบังคับเครื่องไปครับ
อ๋อ ครับผม
อีกอันหนึ่งก็บังคับกล้อง
ก็เรียกว่าคนหนึ่งก็คุมเครื่องไปอย่างเดียวเลยนะฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าเราเราที่เราสามารถแยกการคุมกล้องมาได้เนี่ยเนื่องจากว่าเวลาเราถ่ายที่เป็นลักษณะที่เป็น
ครับ
filming จริงๆอะครับเราอาจจะต้องการการ
ครับผม
pan ที่แบบ smooth มากที่สุดนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคือใช้การ
อืม ฮะ นะครับ
pan ของตัวตัว Inspire วันเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยก็สามารถที่จะได้ภาพที่ดีด้วย
ครับผมแล้วก็แอบเห็นสเปคคือเจ้าตัวเนี้ยมันถอดเปลี่ยนกล้องได้
ถูกต้องครับใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้กล้องที่มันคุณภาพดีขึ้น
ใช่ครับก็จะมีกล้องที่เรียกว่า
นะฮะ
เอ็กซ์ ห้า นะครับก็
ครับผม
เป็นกล้องที่สามารถอ่าเป็น Micro Four Thirds พูดง่ายๆเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับก็ได้คุณภาพที่ดีขึ้น
อ่าเปลี่ยนเลนส์ได้ นะฮะครับ ก็เรียกว่าเป็น solution ที่จบในตัวคือคุณไม่ต้องไปไล่ซื้อกล้องตัวอื่นนะฮะ
ครับ
ของ DJI เนี่ยมีคำตอบให้หมดแล้วนะครับผมฮะครับแล้วตัวซอฟต์แวร์ที่ควบคุมเนี่ยของ
มีให้ ใช่
Inspire กับของ Phantom อันเดียวกันไหม
บอกได้เลยครับว่าของตัว Inspire กับตัวของของตัว Phantom เนี่ยคือ
ครับ
โปรแกรมเดียวกันเลยครับชื่อ DJI Go ใช้ได้กับ Product DJI ทุกรุ่นเลยครับ
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าใครที่คุ้นเคยกับตัว Phantom
ครับผม
แล้วอยากขยับขึ้นมาเป็น Inspire
ใช่ครับ
นะฮะก็ไม่ต้องมานั่งฝึกใช้โปรแกรมใหม่ทีนี้นอกจากตัว Inspire แล้วผมเห็นมีตัวยักษ์ใหญ่อีกหนึ่งตัว
ครับผม
เดี๋ยวพี่กิตพาไปดูหน่อยดีกว่าครับผม
ได้ครับเชิญเลยครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะก็มาถึงตัวพระเอกต้องเรียกว่าเป็นพระเอกนะฮะโดรนยักษ์ใหญ่บึ้มอยู่หน้าร้านเลยนะครับให้พี่กิตอธิบายดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงครับ
ตัวนี้ก็คือเรียกว่าเป็น Matrix หกร้อย นะครับซึ่งเป็นตัวใหญ่สำหรับการถ่ายหนังเลยสำหรับ
ครับผม
Professional ถ่ายหนังเลยเพราะว่า
อืมก็เรียกว่างาน commercial มืออาชีพ
งาน commercial มืออาชีพเลย
ครับผม
ข้อดีของมันก็คือว่าเนื่องจากว่างาน commercial เนี่ยเขาต้องการที่จะแบกกล้องน้ำหนักเยอะนะครับ
อืม
ขึ้นไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
กล้องถ่ายหนังตัวหนึ่งเนี่ยน้ำหนักประมาณ หกเจ็ด โลเนี่ยตัวนี้สามารถแบกขึ้นไปได้สบายเลย
อืม ตัวนี้รับโหลดสูงสุดได้เท่าไหร่ครับ
แปดกิโลครับ
แปดกิโลนะฮะโอ้โห
ครับผม
เรียกว่าเกือบจะเข้าสารสองกระสอบเลยนะฮะที่แบกขึ้นไปนี่
ใช่ครับแล้วก็
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยสามารถบินได้นานด้วยเนื่องจากว่าใช้แบตทั้งหมดหกก้อนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีโหลดก่อนเนี่ย
ครับผม อืม
สามารถบินได้ถึงเกือบสี่สิบนาทีครับ
โอ้โหนะฮะ
ใช่
ซึ่งนานมากๆสี่สิบนาทีนะครับฮะ
นานมากครับ ก็ถ้าเกิดเราใส่โหลดเข้าไปก็อาจจะบินได้สักประมาณยี่สิบนาทีครับซึ่งก็ถือว่าถือถือว่าเพียงพอแล้วในการ
อืมตอนหนึ่งช็อตซึ่งก็เพียงพอนะสำหรับ ครับผมฮะ
นะครับ
แล้วการใช้งานเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยเห็น control ก็จะคล้ายๆกับตัว Phantom เหมือนกัน
ใช่ครับเรื่องการ control เหมือนกันเลยแอปพลิเคชันก็ที่ใช้ก็แอปพลิเคชันตัวเดียวกัน
ครับ แอปพลิเคชันตัวเดียวกันด้วย
DJI Go เหมือนกันนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้ตัวเล็กตัวใหญ่แอปพลิเคชันตัวเดียวกันหมดซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นความง่ายเพราะว่าเราไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรใหม่เยอะ
ใช่ ถูกต้องครับใช่ครับแล้วก็สมัยก่อน
นะฮะครับผม
solution เนี่ยที่เราจะเอากล้องตัวใหญ่ขึ้นไปได้เนี่ย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเราต้องเลือกกล้องเลยครับว่ากล้องต้องเป็นอาจจะเป็น Canon ห้า ดี Mark ทรี
อืม
นะครับเพราะ
นะฮะ
gimbal เนี่ยมันจะทำรองรับน้ำหนักอันนั้นโดยเฉพาะแต่ว่าสำหรับตัว
เฉพาะ ครับผม
Matrix หกร้อยเนี่ยเอาสามารถมาเชื่อมต่อกับตัว Ronin เอ็ม เอ็กซ์
อืม
ซึ่ง Ronin เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยเราสามารถใส่กล้องอะไรลงไปก็ได้เราก็สามารถ control ตัว
อืมครับผม
ตัวกล้องได้แล้วก็ทำเป็น
ฮะ
stabilize ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่ถูกจำกัดว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องใช้กล้องนี้กล้องเดียวละ
อืมฮะ ก็คือนึกเปลี่ยนกล้องหรือว่าในอนาคตจะเปลี่ยนขยับขยายอุปกรณ์ก็เปลี่ยนได้
ใช่ ใช่หรือจะเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนส์อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับก็
อืม นะฮะ
มันสะดวกและก็ยืดหยุ่นกว่าสมัยก่อนเยอะ
ครับผมก็เรียกว่าคล่องตัวขึ้นอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับฮะครับผมแล้วนอกจากที่จะเป็นโดรนเนี่ยนะฮะเมื่อกี้พี่กิตพูดถึง
ครับผม
Ronin
ใช่ครับ
นะฮะนั่นคืออีกหนึ่ง product ของ
นั่นคืออย่าง
DJI
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะให้พี่กิตพาไปดูว่าเจ้า Ronin เนี่ยมันทำอะไรได้หรือว่ามันเป็นอุปกรณ์แบบไหนกันครับ
ได้
ครับผมและตอนนี้นะฮะก็มาดูเจ้าอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งของ DJI ก็คือ DJI Ronin พี่กิตตัวนี้มันทำอะไรหรือว่ามันใช้ยังไงได้บ้างครับ
ตัว ตัวนี้มันคือ handheld stabilizer เนี่ยเวลาเราจะถ่ายภาพภาพยนตร์ภาพภาพเคลื่อนไหวครับที่เราจะต้อง
ครับ
move ไปกับ object ด้วยเนี่ย
อืม ครับ
เราจะต้องมีระบบ stabilize
ใช่
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย stabilize แพงมาก
แพงมากใช่
แล้วก็หนักมากด้วย
ใช่คือถ้าถ้าย้อนยุคกลับไปยาวๆเนี่ยนะ
เออ อืม
สมัยก่อนเนี่ยถ้าใครดูถ่ายทอดสดฟุตบอล
ครับ
อาจจะเห็น stabilizer คนใส่เป็นเสื้อกั๊กอะนะฮะแล้วก็มีกล้องตัวใหญ่ๆถือต้องบอกว่าชุดนั้นเองเนี่ยราคาหลักล้านเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหดเหลือเยอะแค่นี้
ดีใจเหลือแค่นี้เองครับซึ่งเราใช้
ครับผม
stabilize เนี่ยกับกล้อง ดี เอส แอล อาร์
อืม
อะไรก็ได้นะครับ
อืมครับ
ซึ่งสามารถแบบใช้ได้แล้วก็เลนส์เนี่ยปรับ
ก็เรียกว่าเอากล้องอะไรก็ได้มาใส่ได้เลยนะไม่ต้องห่วงว่าเวลาจะประกอบต้องเซตกับกล้องตัวนี้ใช้เลนส์ตัวนี้เท่านั้น
ใช่ครับถูกต้อง ไม่จำเป็นครับก็
นะฮะ
กล้องอะไรก็ได้นะครับแล้วก็
ครับผม
หนึ่งก็คือว่าตัวตัว stabilize เนี่ยมันมีทั้งหมดสามแกนนะครับซึ่ง
อืม นะฮะ
ตัวความฉลาดของมันก็คือว่ามันมีระบบ auto tune ก็คือว่า
อืมครับ
สมมติกล้องอะไรน้ำหนักเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับเราเอากลับมาแล้วเข้าแอปพลิเคชันกด
อ่า
auto tune
ครับ
แป๊บเดียวมันก็จะกลับมา stabilize เหมือนเดิม
อื มก็คือทำข้างนอกได้ on field ได้
ใช่ครับทำ on field ได้เลยนะครับ
นะฮะ ครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าผมเองก็ก็เคยใช้พวก stabilize รุ่นเก่าๆนะฮะ
ครับ
เวลามันมีปัญหาเนี่ยหรือว่าบางทีมันต้อง calibrate ใหม่เนี่ยผมต้องวิ่งเอากลับมาทำที่บ้าน
ใช่ครับต้องต่อกับเครื่องคงเครื่องคอมอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแต่อันนี้คือแบบเราสามารถเซตผ่านมือถือได้เลยซึ่งมันจะเชื่อมต่อด้วยบลูทูธ
ซึ่งเรื่องใหญ่และกลายว่ามันใช้งานไม่ได้เลย นะฮะ ครับ อืม ครับผม
แล้วเราก็เซตค่าต่างๆได้จะให้ pan เร็วช้าก้มเงยเร็วช้ายังไงเนี่ยสามารถเซตได้เลย
อ๋อ ก็คือ on field ปรับตั้งอยู่ตรงนั้นได้เลยไม่ต้องกลับมาใช้เครื่องคอมแล้ว
ได้เลยทันที ใช่ครับ
นะฮะครับ
นอกจากนี้แล้วมันยังมีรีโมทนะครับ
ครับผม
อ่าสามารถสั่งการระยะไกลได้แทนในการ move
ก็เรียกว่าคนหนึ่งถืออีกคนหนึ่งคุมมุมกล้องได้เลย
ใช่ครับ cameraman ก็เดินไปครับผู้กำกับคุมมุมกล้องผู้กำกับกล้องก็บังคับตัว
ครับ
pan ของกล้องได้เลย
อืมเออเนอะง่ายเนอะนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ง่าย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 กว่าเดิมขึ้นมาเยอะเลยครับ
ง่ายกว่าเดิมครับผมแล้วตัวนี้
แล้วก็น้ำหนัก
ฮะ
น้ำหนักถือว่าแบบเบามาก
อืม
ซึ่งถ้าเทียบกับตัว stabilizer ก็ใหญ่ลองยกดูครับ
แอบยก <laughs> แอบยกนะฮะตอนนี้นี่เปิด
นะ
stabilize อยู่
นี่เปิด stabilize แล้วเห็นไหมครับ
นะฮะใช่ไหมครับ กล้องเขาจะอยู่ที่เดิมนะยกไปยกอ่านะฮะซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้เวลาที่เราถ่ายวิดีโอแล้วมันจะนิ่ง
ยกไปยกมากล้องก็อยู่ที่เดิม ใช่ครับถูกต้อง
นะครับ น้ำหนักไม่หนักนะนะฮะถือขึ้นมาอย่างนี้นี่สบายๆ
สบายมาก
ครับผมฮะตัวนี้เนี่ยรับ load ได้เท่าไหร่ครับพี่กิต
ตัวนี้รับโหลดได้ประมาณอ่าสี่กิโลครับ
สี่กิโลก็เรียกว่ากล้อง ดี เอส แอล อาร์ กับเลนส์ตัวใหญ่ๆ
ครับผม
พวกเลนส์ สองจุดแปด นี่สบายๆ
ครับผม
นะฮะครับผมก็เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เรียกว่าถ้าใครสนใจพวกงานวิดีโอ หรือว่าอยากให้งานวิดีโอของตัวเองเนี่ยดู professional มากขึ้นเนี่ยเจ้าตัว Ronin ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะฮะแล้วก็เรื่องของราคาบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยมันแพงไหมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยจะซื้อพวก
ครับผม
gimbal หรือว่าพวก stabilizer แบบนี้เนี่ยนะฮะ
ก็ต้องลงทุนไป
ฟังราคาทีนึงนี่สยองเลยทีเดียวนะครับ
<laughs> อันนี้ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นกว่าบาทเองครับ
ราคาโอเคมากนะฮะเพราะว่าอย่างพวก gimbal ที่ประกอบของจีนนะฮะตัวหนึ่งก็สี่ห้าหมื่นเหมือนกันแต่อันนี้เนี่ย
ครับ ใช่
complete set มาแล้วซอฟต์แวร์คือ ต้องบอกว่าเจ้าตัว gimbal พวกนี้นะฮะปัญหาใหญ่ๆของมันคือการ setup
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะว่าบางทีแบบเซตไปแล้วอ่ะแล้วหลุด
นะฮะ ครับแต่ว่า
sync แบบมันไม่กลับไป
ใช่
stabilize เหมือนเดิม
นะฮะมันไม่ stabilize หรือบางที stabilize มาแต่เอียง
ใช่ครับ
นะฮะเอียงมาตลอดเวลาเงี้ยมันก็ใช้งานไม่ได้แต่ว่า DJI ข้อดีก็คือว่าซอฟต์แวร์ค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว
ถูกต้องใช่
นะฮะครับผม
แล้วก็หลักๆก็คือเขาพัฒนา stabilize บนท้องฟ้ามาก่อน
ครับผมนะฮะ
แล้วก็มาพัฒนาบนพื้นดินเนี่ยก็ยิ่งง่ายมาก
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ stabilize ที่ว่าใช้มือถือเนี่ยสบายๆแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
นะครับอยู่บน Drone เขย่ายังนิ่งอยู่ในมือนี่นิ่งกว่าอยู่แล้ว
นิ่งแน่นอน
นะทีนี้เรามีตัวใหญ่ไปแล้วนะครับเห็น DJI มีตัวเล็กด้วย
อ่าแน่นอนสำหรับ
นะฮะเป็น stabilizer
user ทั่วไปที่แบบว่าอุ๊ยฉันถืออันนี้ไม่ไหวอ่ะ
ครับผมคงไม่รุ่งที่จะเอาไปถ่าย
เออ ใช่ก็อยากแบบท่องเที่ยวคล่องตัวเราจะใช้ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับผม โอเคครับเราก็มาดูน้องเล็กของ Ronin กันบ้างนะฮะก็คือ
น้องเล็ก
DJI OSMO
OSMO ครับ
นะฮะครับผมตัวนี้คุณสมบัติเป็นยังไงครับพี่กิต
ครับ ก็ หลักๆก็คือว่าตะกี้เราเห็นตัว Stabilize สามแกนแล้วที่ใช้กับกล้องดี
ครับ
เอส แอล อาร์
อืม
DJI ก็มองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราจะดีไหม ถ้าเกิดว่าเราทำเป็น handheld ที่สำหรับมือถือเดียวถือด้วยมือเดียวแล้วถือไปได้ในที่ต่างๆนะครับ
ถือไปได้ ครับผมฮะแอบ
ซึ่งจะมีระบบ
ถอดออกมาให้
อ่าโอเค
นะฮะถอดออกมาให้ดูว่ามันถือได้อย่างเงี้ยนะฮะ
ถอดออกมาได้ มันถือได้อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง
นะฮะ
ลักษณะเบามาก
ใช่อันนี้คือประกอบแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยติดไมค์นะฮะ
แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วติดวงติดไมค์เรียบร้อยนะครับหลักๆก็คือว่ามันมันเป็น
ครับผม
stabilizer เหมือนกับตัว Ronin เนี่ยแหละครับ
อืม
ซึ่งมากับกล้อง สี่ เค เลย คราวนี้ DJI ใส่กล้องมาให้ด้วยนะครับ
อ๋อนะฮะก็คือติดกล้องมาด้วยแล้วก็ตัวนี้เป็นสามแกนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ เป็นสามแกนถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราที่จะเดินเดินถ่าย
ครับผม
object ที่แบบเคลื่อนเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาครับเราก็จะได้ภาพที่แบบนิ่งเหมือนกันกับที่เป็น
ครับผม อืมนะฮะ
Ronin เลย แล้วก็ตัว handheld เนี่ยมันสามารถที่จะ pan กล้องได้นะครับ control กล้อง
control ได้นะครับ นะฮะก็คือเลื่อนขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับ
ซ้ายขวาก้มเงย ได้ครับ
หรือถ้าถ้าใครไม่ถนัดกับจอยอันนี้เนี่ยนะฮะ มันสามารถสั่งจากมือถือได้ด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับก็แผน
ก็สามารถจิ้มไปที่หน้าจอแล้วอยากให้มันไปทางซ้ายทางขวา pan ซ้าย pan ขวาเนี่ยสามารถตั้งได้เลยนอกจากนี้แล้วเนี่ยคือคุณสมบัติกล้องมันคือ
ครับผม ฮะ
สี่ เค นะครับ ที่ถ่ายวิดีโอได้แล้วก็ภาพนิ่ง สิบสอง ล้านพิกเซล
โห เรียกว่าเหลือกินเหลือใช้คุณภาพนะฮะ
เหลือกินเหลือใช้แล้วก็วิดีโอเนี่ยยังสามารถถ่ายเป็นตัวที่เป็น
ครับ
Full เอช ดี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec ได้ เพราะนั้นเนี่ย
อืม
ถ่าย slow motion
ทำ slow motion ได้ด้วย
ก็ได้ด้วยนะครับ
นะฮะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทำเป็นพาโนรามาหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
องศา สามร้อยองศา กดถ่ายครั้งเดียวมันจะหมุนถ่ายให้คุณ แปดช็อต เสร็จปุ๊บก็เอามา
อืม
stitch ต่อกันเป็นภาพภาพเดียว แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปได้เลย
ครับผมฮะ แล้วก็อีกลูกเล่นหนึ่งคือด้วยความที่ว่าเขาใช้เป็น stabilizer อยู่แล้วเนี่ยมันใช้แทนขาตั้งกล้องได้นะฮะแอบเห็นว่ามันถ่ายเป็น
ใช่ครับถูกต้อง
speed shutter ต่ำได้
ใช่ครับ
คุณตั้งได้ว่าจะเป็น ห้า วินาที สิบ วินาที ปกติเวลาคุณจะถ่ายพวกชัตเตอร์ ห้า วิ สิบ วิ คุณต้องใช้ขาตั้งกล้อง อันนี้คุณเอามือถือถ่ายได้เลย
ต้อง เราทางถ่าย time lapse ทำ
นะครับ
hyperlapse ได้หมดนะครับ
ครับผม นะฮะแล้วก็อันนี้ครับอีกหนึ่งไฮไลท์ต้องบอกว่าแอบกระซิบเลยว่าสำหรับใครที่ชอบทำไลฟ์ตอนนี้เนี่ยเจ้า
อันนี้ก็บอกเลย
DJI ไม่ว่าจะเป็นตัว OSMO หรือว่าจะเป็นพวก Phantom
Drone ทั้งหลายแหละ
นะฮะ Drone ทั้งหลายแหล่เนี่ยสามารถที่จะทำไลฟ์บน Facebook ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเวลาทำไลฟ์บน Facebook แล้ว มือถือเนี่ยเวลาที่ทำไลฟ์คุณภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
แถมภาพเนี่ยมันออกมาเป็น square มันไม่สวย
ใช่
นะฮะเจ้าตัว OSMO ตัวนี้เนี่ยแหละคือคำตอบเลยแล้วก็บวกกับ
มาตัวเนี้ย
ระบบกันสั่นของเขานะฮะคุณเดินทำไลฟ์เนี่ยภาพนิ่งคมชัดแน่นอน
ภาพนิ่งคมชัดแน่นอนถูกต้องครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติพิเศษของตัว OSMO เลยแล้วก็ตัว
Osmo
OSMO เนี่ยเห็นบอกว่าเปลี่ยนกล้องได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ กล้องสำหรับ professional มากขึ้นที่เรียกว่าเป็นเอ็กซ์
ครับผม
ห้า สามารถเปลี่ยนลงเป็นเลนส์ได้
ก็ใครอยากได้อะไรที่มัน advance มากขึ้นนะครับคือตัวนี้ถ่าย โฟร์ เค ได้แล้วแต่ถ้าบอกว่าอยากได้เลนส์ที่ดีขึ้นภาพที่ดีขึ้นก็สามารถเอาตัวกล้องของตัว เอ็กซ์ ห้านะฮะเป็น
ครับผม
DJI เอ็กซ์ ห้า มาเปลี่ยนใส่ได้
ใช่ครับมาเปลี่ยนใส่ได้นะครับ
ก็จะเป็นลูกเล่นที่เพิ่มมากขึ้นแล้ววิกฤตตอนนี้เรามาอยู่ตรงมุมอุปกรณ์ accessory ใช่ไหมฮะเห็นมี
Accessory ครับ ใช่ครับ
accessory เพียบ
จะมีของ OSMO ของ Phantom นะครับ
ครับ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นใบพัดแบตเตอรี่
ครับผม
ตัว Car Charger นะครับ
อ่ามี charger มีแบตเตอรี่นะฮะ
มีครบทุกอย่างครับฟิลฟิลเตอร์อะไรเงี้ยมีพร้อมนะครับ
ครับ
ก็
อืม
สามารถมาเรียกซื้อหากันได้นะ
ใช่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยซื้อตัวโดรนมาแล้วแล้วจะหาพวกอุปกรณ์เสริมที่ไหนนะฮะที่นี่มีให้ครบนะครับก็มาที่ช็อปได้เลยนะครับ
แน่นอนครับ ใช่ครับผม
แล้วก็เห็นอุปกรณ์ของ DJI ทั้งหมดแล้วนะฮะอยากให้พี่กิตแนะนำนิดหนึ่งว่าถ้าใครที่จะเริ่มกับพวกอุปกรณ์พวกนี้อยากได้วิดีโอแบบ
ครับ
professional เนี่ยนะครับควรจะเริ่มตรงไหนหรือว่าศึกษายังไงดีอย่างตัวโดรนเนี่ยเริ่มแบบตัวไหนก่อนดี
ตัวโดรนนะครับ ก็เริ่มเริ่มง่ายๆเลยคือ
ครับ
เริ่มต้นเนี่ยที่ Phantom สาม นะครับอาจจะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับ
ครับผม
Standard โฟร์ เค Advanced หรือ Professional อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพที่เราต้องการว่าเราจะต้องการแค่
อืม
สองจุดเจ็ด หรือ สี่ เค นะครับ
ครับผมนะฮะแต่
แล้วก็เราสามารถสามารถเรียกได้ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยถือว่า ภาพที่ออกมาเนี่ยรับรองคือดีกว่า Full เอช ดี ที่เราที่เราดูตามทีวีอยู่แล้วนะครับ
ที่เราดูตามทีวีกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เรื่องของความนิ่ง
ใช่นะครับ ความนิ่งนะครับซึ่งเราสามารถเรียกได้คือ
นะฮะครับ
Phantom ทุกตัวเนี่ยถ่ายภาพออกมารับรองคือนิ่งนิ่งแน่นอนนะครับ
ใช่เพราะว่า Phantom เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นงานระดับ commercial หมดละนะฮะครับแล้วทีนี้มีอีกหนึ่งคำถามครับพี่กิตคือถ้าบอกว่าซื้อไปเล่นแล้วเกิดว่ามันมีปัญหาหรือว่าอยากหาคน
ใช่ครับ ครับผม
service
เนี่ยครับต้องมาที่
นะฮะ
Phantom Thailand เลยครับเพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นศูนย์ที่แต่งตั้งจาก
ครับผม
DJI เป็นทางการเรื่องการซ่อม
ก็เรียกว่าเป็น Official เลย
Official นะครับเพราะนั้นเนี่ยอะไหล่ทุกตัวเนี่ยที่เราใช้อยู่ในในร้านก็เป็นอะไหล่แท้จากทาง
ครับผม
DJI แล้วก็เรามีช่างที่
ครับ
ถูก train จาก DJI มานะครับในการ
ก็คือได้รับการ train โดยตรงมาเลยนะฮะ
ใช่ครับถูกต้องนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องเรื่องการ service นะครับ แล้วก็
ครับ
ของของเราเนี่ยก็จะมีประกันอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีใบรับประกันให้เรียบร้อยสำหรับ
นะฮะ ครับ
ทุกทุกสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ซื้อจาก Phantom Thailand ไปนะ
อืมก็เรียกว่าสบายใจได้นะคือเข้ามาเสร็จปุ๊บลองแล้วสนใจอยากเล่นนะฮะซื้อไปลองเล่นถ้าอยากได้คำปรึกษาอยากได้
ก็มั่นใจได้ ครับผม
service ก็มาที่นี่ได้เรียกว่าครบวงจรเลย
ถูกต้องครับ
นะฮะและทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าของ DJI นะฮะถ้าใครสนใจอยากทดลองของจริงอยากลองเล่นอยากลองศึกษาหรือว่ามาปรึกษาขอคำแนะนำนะฮะ
ยินดีครับ
ครับก็มาได้เลยครับที่ DJI by Phantom Thailand นะฮะหาไม่ยากครับผมสยาม Discovery นะฮะเดินตรงเข้ามาจากทางเชื่อมระหว่างสยามเซ็นเตอร์กับสยาม
เตอร์
Discovery แล้วก็หา
บันไดเลื่อนอยู่ด้านซ้ายมือ
บันไดเลื่อนให้เจอ นะฮะอยู่ด้านซ้ายมือครับรับรองว่าที่นี่มีคำแนะนำดีๆสำหรับคนที่สนใจอุปกรณ์ของ DJI แน่นอนครับขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ